รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำเดือนพฤษภาคมเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาและอุปสรรคสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับเอาละเรามาดูกันนะครับก็ชาวราศีมังกรนะครับดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์อันเนี้ยทับรัก ทับลักษณ์ไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ว่าท่านใดนะทักษะจรปีนี้ให้คุณให้โทษถ้าเป็นกาลกินีก็ส่วนใหญ่จะลำบากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นเด่นสีมนตรีอะไรประมาณนี้นะค่อนข้างที่จะให้คุณสูงนะครับเอาละเรามาดูในช่วงของเดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับเอาละดาวเจ้าเรือนอรินะครับก็คือดาวพระ พุธตอนนี้ดาวพระพุธเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะที่เราเรียกว่าบุตรบริวารลูกน้องถ้าเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราเองนะครับเวลาดาวอริไปอยู่ในเรือนปุตตะถ้าเป็นตัวเราเองจะเป็นช่วงที่เราคิด ไอเดียจินตนาการอะไรต่างๆจะติดจะขัดมันจะไม่ราบรื่นนะครับนะบางทีคิดอ่านอะไรเนี่ยจากที่เมื่อก่อนเคยคิดแล้วมันปิ๊งขึ้นมาเกิดไอเดียจินตนาการที่มันโอเคนะกลายว่าตอนนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วยิ่งตอนนี้ดาวพระพุธเองหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาก็จะมีการเดินองศาถอยหลังนะครับทำให้ค่อนข้างที่จะย้ำคิดย้ำทำมากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็มีความวิตกกังวลสิ่งนี้เราจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเป็นบุคคลอื่นนะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะผู้ใต้บังคับบัญชาบริวารอะไรก็แล้วแต่ในในช่วงนี้นะมีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยราบรื่นนะบางคนก็ช่วยงานไม่ได้นะครับบางคนก็เป็นเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะครับบางคนก็มีเหตุให้เราเองเนี่ยนะครับก็ใช้งานบุตรบริวารได้ไม่เต็มที่นะครับนะบางคนมีค่าใช้จ่ายมากนะครับเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารต้องแบกภาระอะไรต่างๆนะในสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บนะครับที่รุมเร้าเข้ามาในตอนนี้นะนะครับเนี่ยเวลาดาวเจ้าเรือนอริไปปุตตะเนี่ยบางครั้งมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของประมาทเลินเล่ออะไรต่างๆต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการลงทุนนะฮะทุกสิ่งอย่างหลายๆอย่างนะครับต้องต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วดาวของเราเองยังไปกุมอยู่กับดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนการเงินเท่ากับว่าอริ นะครับไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินในภพปุตตะนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองนะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเกี่ยวเรื่องการเงินที่มีจากบุตรหลานบริวารการลงทุนการเสี่ยงโชคการแสวงหาโชคอะไรประมาณนี้นะครับส่วนนี้เราต้องระมัดระวังดาวที่เข้าไปย้ำอีกหนึ่งส่วน นะครับก็คือดาวพระศุกร์นะฮะ ดาวพระศุกร์เองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนการงานนะครับนะเจ้าเรือนการงานมากุมกับดาวอริก็จะมีปัญหานะฮะเกี่ยวกับงานนะครับที่มันคลั่งค้างเกี่ยวกับงานที่มันจะต้องทำให้เสร็จนะครับงานที่มันเป็นโครงการหรือโปรเจกต์ที่มันเรื้อรังมานานนะครับนะด้วยดาวที่เป็นเกษตรเนี่ยเราจะต้องเคลียร์ให้ได้เรามีเกณฑ์ที่จะเจอ deadline นะครับเช่นงานหรือปัญหาอะไรที่เขาเคยมอบหมายให้มาเขามีการกำหนดนะว่าต้องเสร็จภายในวันนี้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 นะครับทำให้เราก็มีเกณฑ์ที่จะเครียดได้นะแต่ก็ขอให้วางใจนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตรนะครับนะอะไรที่มันค้างค้างอะไรที่มันเคยติดขัดอะไรที่มันไม่สำเร็จมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับที่เป็นเกษตราธิบดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงของเดือนนี้ปัญหานะครับมีมากพอสมควรเพราะว่าดาว ทุกสถานภพมาสัมพันธ์ค่อนข้างจะเยอะแต่ก็ขอให้มั่นใจด้วยดาวที่เป็นเกษตรเนี่ยแหละนะที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นในเรื่องต่างๆไปได้นะครับก็เท่ากับว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องสภาพคล่องเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะฮะของบริษัทก็ได้หรือต้องมานั่งคิดมานั่งหมุนเกี่ยวเรื่องของเอ่อธุรกิจอะไรเงี้ยเพื่อให้มันอยู่รอดเพื่อให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเหตุผลง่ายๆเลยก็คือว่าดาวเจ้าเรือนอริของเราเองเนี่ยนะไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับแล้วก็ไปกำกับดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับนะไปแสดงผลในเรื่องของปุตตะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่อยากจะมีไอเดียหรือมีความคิดหรืออยากจะขยับขยายนู่นนี่นั่นแล้วก็อยู่ในช่วงที่เราจะมีการวางแผนว่าเราจะดำเนินการอะไรยังไงติดต่อใครอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเกิดความวุ่นวายพอสมควรนะแต่ก็ผมก็เชื่อว่าถ้าวางแผนดีอะไรดีเนี่ยดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะช่วยคุณผ่านพ้นไปได้ปัญหาและอุปสรรคที่มันเข้ามาเนี่ยก็ทำมาให้เรา ให้คิดทบทวนนะให้มากให้หนักกว่าเดิมเท่านั้นเองไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปได้เพราะว่าดาวที่เป็นเกษตรลักษณะประมาณนี้ค่อนข้างที่จะให้คุณนะครับแล้วดาวพระพุธเอง นะก็เป็นดาวที่เล็กไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับนะก็ก็ต้องบอกว่าแล้วก็เดินผ่านมาผ่านไปแป๊บเดียวนะครับนะนั่นหมายถึงว่ามันไม่ได้แบบโอ้โหโครงการนี้จะล้มเลิกอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเป็นแค่หลักเดือนเท่านั้นเองนะครับนะก็เป็นปัญหาเล็กนิดหน่อยนะขอให้มีสติเอาละอีกเดือนนึงที่ทำให้เราต้องเข้ามาระมัดระวังอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับมรณะวิ่งเข้าไปเรื่องของปุตตะแน่นอนนะเรื่องของความประมาทเลินเล่อเรื่องของบุตรบริวารเรื่องของลูกน้องอะไรหลายๆอย่างนะครับระวังในเรื่องของลูกน้องทำงานผิดพลาด นะครับทำงานไม่เรียบร้อยนะแล้วทำให้คุณภาพงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยอาจจะลำบากหรือเดือดร้อนได้นะไอ้ส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ต้องต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ทั้งเจ้าเรือนอารินะครับทั้งเจ้าเรือนมรณะเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยแหละเรื่องของความประมาทเลินเล่ออะไรเนี่ยต้องระมัดระวังแต่ความสำเร็จเนี่ยผมก็มองว่ามันมีอยู่นะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เองนอกจากมาจากเรือนอริแล้วจะมาจากเจ้าเรือนความสำเร็จถ้าเอาความสำเร็จกุมดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของการงานเรื่องของอะไรประมาณนี้คุณจะดำเนินการหรือทำอะไรคุณก็ทำไปนะครับแต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทเท่านั้นเองก็จะสามารถนะผ่านพ้นอะไรต่างๆไปได้นะครับด้วยดาวที่เข้มแข็งก็คือดาวพระศุกร์นะครับประมาณนี้นะแล้วก็ดาวพระพุธเองก็มาอีกเรือนนึงมาสุภะเนี่ยมันมันมันกุมกับดาวที่ค่อนข้างจะดีนะไม่ว่าจะเป็นดาวพุธกุมกับดาวการงานไม่ว่าจะดาวพุธกุมกับดาวเจ้าเรือนความการเงินอะไรเงี้ยมันมีเกณฑ์นะฮะที่ว่าทำงานได้เงินอะไรต่างๆนะไอ้ส่วนระวังเราก็ระวังไปนะครับเพราะดาวเนี่ยเข้ามากองทั้ง สี่ห้า ดวงประมาณนี้สี่ดวงกว่าอะไรประมาณนี้มันก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะความเสียหายก็เฉลี่ยกันไปสิ่งที่ได้ก็เฉลี่ยกันไปนะครับประมาณนี้เอาละต่อไปอีกเรือนนึงดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศไปอยู่ในเรือนของการเงินโอ้อันเนี้ยวินาศการเงินก็ระวังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองกระจัดกระจายเสียหายร่อยหรอนะฮะในเรื่องของการเงินการทองอะไรยังไงต้องมีการคิดพิจารณานะครับให้ ถี่ถ้วนนิดนึงนะครับแต่ว่าในมุมดีมันมีดีอยู่นะฮะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเป็นดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าศูนยพาหะนะครับเทียบเท่ากับดาวพฤหัสเนี่ยถึงลัคนานะครับนะนำหน้าด้วยสติปัญญานำหน้าด้วยความรู้ความสามารถอะไรของเราเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่เราจะสำเร็จนะครับหลายๆเรื่องนะครับแต่ส่วนที่ต้องระมัดระวังก็นะวินาศไปอยู่ในเรื่องการเงินก็ระวังในเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรไว้แค่นั้นเองนะครับเราก็จะสามารถผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้นะครับนะส่วนในเรื่องของสุขภาพก็อย่างที่เรารู้กันนะผมมองว่าเรื่องสุขภาพของลูกหลานคนใช้ผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรประมาณนี้นะที่ที่อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะดาวไปกองอยู่ในภพปุตตะค่อนข้างจะเยอะนะครับนะก็ให้ระวังในส่วนนี้เอาละนะครับยังไงวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดนะครับยังไงต้องกราบขอขมาอภัยทุกท่านด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจนะก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็กดเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเก้านะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยทำให้ YouTube เนี่ยมองเห็นช่องผมนะครับเพราะว่าช่องผมเองเนี่ยนะครับก็ถูกปิดกั้นนะครับมาพอสมควรแหละนะคนคนติดตามแสนแต่มีคนดู real time ห้าร้อยเนี่ยเหมือนแบบคนเพิ่งเริ่มทำใหม่ๆก็ช่วงหลังนะทุกคนช่วยกดเลขหนึ่งเลขศูนย์อะไรเงี้ยก็ยอดเริ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะผมก็ดีใจมากนะครับที่ เอฟ ซี นะครับช่วยเหลือนะครับเป็นกำลังใจให้นะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้โชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับนะครับเนี่ยดูนะฮะนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่าจะมาให้ไว้ในห้องพระผมนะอันเนี้ยผมขอเลขเก้านะครับไปสามชิ้นนะเพราะผมชื่อเกตเก้าฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลขเก้าเป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะฮะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อนโยนนะ นะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งๆที่เป็นเลขเก้าเหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะฮะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลขเก้าก็ผมชื่อเกตเก้าท่านก็เลย นะฮะเอามาให้ผมสามนะฮะสามชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกตเก้าก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ